พักทั้งเงินต้นและลดดอกเบี้ย
เอ๊ะเอ๊ะ เอ๊ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ ที่เด่นข่าวเที่ยงอังคารที่ ยี่สิบแปด เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นะคะ วันนี้คุณนิวพลวัฒน์ดิฉันวรุณวันนะคะ
หยุด หยุด หยุด
ไปที่เรื่องของการขยายพรกฉุกเฉินหนึ่งเดือนตามมติที่ประชุมสบครวมไปถึงเรื่องของการผ่อนคลายมาตรการผ่อนปลนร้านค้าขนาดเล็ก
หยุด น้องกันหยุดหยุด
ตามที่เขาบอกว่าจะต้องเป็นแบบค่อยเป็นค่อยไปรวมไปถึงเรื่องของการเลื่อนวันหยุดในเดือนพฤษภาคมออกไปก่อนทั้งหมดนี้เนี่ยคาดว่าน่าจะเป็นประเด็นที่อยู่ในการประชุมคณะรัฐมนตรีวันนี้นะคะ
ห้ามถอยหลัง
อีกหนึ่งเรื่องสำคัญที่จับตากันมาอย่างต่อเนื่องนะครับ ก็คือตัวเลขผู้ป่วยติดเชื้อโควิด สิบเก้า เป็นอย่างไรเมื่อวานนี้ เก้า คนเท่านั้นก็ถือได้ว่าเป็นตัวเลขที่ต่ำมาก
น้องกัน อย่าถอยหลังตรงนี้
จะเป็นอย่างไรนะครับพาคุณผู้ชมไปติดตามการแถลงข่าวสดๆนะครับจากศูนย์บริหารสถานการณ์โควิด สิบเก้า พร้อมกันเลยครับ
น้องกันอย่าถอยหลังตรงนี้
ทวีสิน วิษณุโยธินว่า
น้องกันอย่าถอยหลังตรงนี้
สบค
อย่าถอย
รายงาน
อย่าถอย
โรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า
อย่าถอยเลยน้องกัน
ประจำวันที่ยี่สิบแปด เมษายน
อย่าถอย